เด้อเว้าอืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ขออัน อันนี้แหละขออวยพรให้เพิ่นนี่แหละให้เพิ่นหังเพิ่นมีเพิ่นเฮาบ่มีแนวตอบบุญแทนคุณเพิ่นแหละเฮาก็เพิ่นซอยผู้ค้าก็ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่น
โดย โดย
ร่ำเพิ่นรวยกว่าขึ้นไปเมื่อหน้าพู้นแหละให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงที่ว่าคนอันที่ดีไปนั่นแหละเฮ็ดได้เฮาก็บ่มีเฮาก็เพิ่นก็ซอยเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาเนาะ
โดย โดย
สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุงแล้วก็ FC กันเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนบ่ว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้ไชปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยเนาะก็คือมาพบพร้อมน้องตู้ไซมื้อนี้ก็ <coughs> ได้เดินทางมาที่ดินพี่น้องเอ้ยก็คือว่าอ่าเนาะอ่าทางทีมงานเพิ่นก็ได้ซื้ออ่าผ้ากระแตะแล้วก็สังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ครอบครัวเอ้ยมีเพิ่นพี่น้องไปะมื้อนี้อากาศก็ร้อนร้อนทางเด้น้องตู้ไซก็สิพาพี่น้องย่างไปเลยเนาะพวกรถอ่ามาส่งเพิ่นก็มาฮอดแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเป็นอ่าสังกะสีแล้วก็ผ้ากระแตะเนาะพี่น้องเนาะอ่าบรรยากาศมื้อนี้ร้อนแรงพู้ กินน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำชานมเย็นๆเนาะแก้ฮ้อนมื้อนี้มาโธ่สวยแหละมามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะเที่ยงแล้วเนาะสิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เนี่ยอ่าที่โธ่พี่น้องเอ้ยนี่ก็ที่ดินของอ่าเอ้ยมีเพิ่นเนาะโอ้ไอ้ตุคำเพิ่นก็ลมกับเอ้ยมีเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้ายโธ่ผู้แต่ละคนก็จมอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยจักสิเพิ่นจมหยังเนาะสงสัยอันเริ่มหนักแล้วได้อนี่ <laughs> อ่าที่โธ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้โพดว่าแดดโอ้เบิ่งเนาะ ยังอันนี้คือใส่บอกใส่แว่นยังอันนี้มาแต่ไสอันนี้สบายดีเด้อไอ้ตุคำสบายดี
ใช่เนาะ
โดยป้าจะมาแต่ไสอันนี้
ก็มานำกันเถอะแล้ว
เอาไหมเนาะ
คอยบ่อยากตายยิบก็คอยใช้แว่นนั่น
อืม
ยืมยืมน้ำตู้ชิดใช้แว่น
ป้าหล่อดีเนาะ
รอบ่
บ่หมายถึงข่อยนี่หล่ออีหลี
บ่ได้มีเงินให้เลยเด้ออืม
ป้าโธ่เอ้าสบายดีเด้อมีเด้อ
โดยสบายดี
บ่ได้เห็นกันหลายมือเติบเนาะอ่า ม
ไปเวียกนั้นกับมื้อนี้พักเวียก
มื้อนี้บ่ได้ไปเนาะ
อืม
แม่น
ออกเวียก
พักเวียกไปเวียกหลายมื้อมื้อนี้พักบ่ได้ไป
แต่ว่าตอนนี้
ต้องเฮ็ดช่วงแลงเนาะอันนี้เนาะช่วงแลงช่วงเช้า
แม่น
ถ้าเฮ็ดแบบนี้
ตอนเที่ยงนี่เห็นว่ามันแดดโพด
แม่นแดด
อืม
บ่แรง
ดีฮ้อน
ร้อน
ตูบนี่เฮ็ดเองนะนี่เนาะ
แม่น
เฮ็ดแต่มื้อใดอะนี่
วานนี่
วานนี้อ่าที่โทเป็นยังไงผม้
โอ เอาสบายดีน้อง
สำบาย
สบายดีเนาะ
สาวข่อย
สบายดีสบายดีตู้
อยู่เฮือนเนาะมื้อนี้น้องหลานเนาะ
อืมที่โท
แม่นมื้อนี้พักเวียก
อ๋อมื้อนี้วันอาทิตย์พักเวียก
บ่ได้ไป แม่น
โอ้
หลายมื้อแล้ว
โอ้มีแต่
อ่า
คักแท้มีแต่คนนั่นไว้สบายดีเด้อสุขคนเด้อสบาย
เอา
สบาย
ดีเด้อ
สบายดีเนาะสบาย
ดีสบายดีเนาะ
สบายดี
ดี
ทุกคน
โดย
สบายดีเด้ออยู่ครบแก๊งเนาะ
ใช่โดยสบายดีน้องหมีน้ำเนาะ
สบายดี
มื้อนี้เนาะ
โดยครบแก้ง
สบายด
สบายีดีนบแน่นบแน่สบายดี
เฮ้ยพี่พี่พี่สบายดีใช้เงินเบิดหรือบ่เงินวานนี่
เออไว้
หมดแล้ว
โอ้โห
อื
เฮ็ดได้คือเบิดไว้แท้นี่ไปชื่อหยังอะนะ
ม
สีน้ำ
ชื่อน้ำน้ำหยังน้ำหยังฮะน้ำหยังน้ำหยังเลย เอ้ยเอาสบายดีเด้อน้องมี
โดย
โดย
พ่อ
สบายดีเนาะ
เอาสบายดีเนาะทั้งพ่อน้องมีและแม่
พ่อน้องมีแม่น้องมี อืมเรียบร้อยเนาะอ่ะยันรถเพิ่นเท่าเมื่อเวียกเพิ่น
เอาลงเลยเถอะ
เอาลงเลยเนาะอ่า
โดยโดย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าทุกคำถือแน่
จะเสียลงมาตุ
ช่วยๆกันนั่นแหละเนาะ
เอาเอา
อ่า
ค่อยๆสิจับไปได้บัดนี้
ได้
ที่
อ่า
เป็นยังดอกเนาะ
บอกว่าเบิดเท่าใด
ได้ดอกหลายคนเลย
เฮ้ย
อ่า
อืม
หลายคนหรือ
นะ
เนี่ยเพิ่นสามคนแล้วเนาะแม่น
ว่าให้เพิ่นเอาลงบ่ เออเออ
ได้แล้วแม่นครับ
มัน
เอาลงก็พอน้องมี
ความมันเบาอยู่เนาะ
ถอยออกอีกแน่สมมติก็ถอยไปถอยถอยถอย
เจ้าก็ยังมาพี่เจ้านะ
เพอๆเนี่ยให้ตุชิดเอาลงผู้เดียวก็ได้
โอ้ยรถพุ่งรถพุ่งเนี่ย
ซำนี่ซื่อ
ว้าวกันนะเนาะเดี๋ยวลงทางฟุตบอลตัวนี้
ผมยังไล่มันจะบ่เกะกะ
เออ
อืม
วัยรุ่นเนาะเพิ่นมาเอาลงผู้เดียวก็ได้อันนี้
สบายดี
เนาะวัยรุ่นแห้งอันนี้
เนาะ เพิ่นเก่งอยู่เนาะ
เออ
เพิ่นขับมากี่เท่าไหร่กี่นี่ร้อยสี่ผู้ประจักษ์
เบา
ที่แรกข่อยง่วงหาเพิ่นเพราะว่ารถข่อยไว้
พี่แท้คนไปน้ำแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแว่นหลังคือบ่เห็นว่ะ บัดเบิ่งข้างหน้าผู้ว่าโน่นแหละอ๋อไวไวอีหลีมากกว่าข่อยอีก
เรื่องนานแล้วบ่
อันนี้เสียค่าอันเอามาส่งให้อีกได้นี่แสนห้า
ปูนก็แม่นบ่น่ะตุบ่แม่น
โอ้แม่นแม่นปูนกับแม่นเพิ่นเอาไปส่งทางอื่น
เสียค่าขนส่งเนาะ
แม่นแม่น
แม่นอยู่เพิ่นเอาไปส่งทางอื่น
โอเคแล้วบ่
เอาแล้วแล้วระวังเด้อเล็กน้อยเด้อเพิ่นสิเอารถเอาเพิ่นออกไปแล้วได้
อ่า
ชีทอยว่าคือไปหน้า
อืมเอาเนาะ
ไปถอยบ่หรือไปหน้าไปหน้าเลยอ่ะโอ้เท่เลย
ไปหน้าเลย โอ้จะโอ้โหโอ้เท่เลย
ลองเหยียบไม่เหยียบมันนะเด้อ
ระวังสังกะสีเด้ออันส่วนสังกะสีเด้
อืม
อืม
อย่างถอยหลังมาตามส่วนสังกะสีเด้
คือบ่ถอยออกก็ได้เนาะ ใจสบาย
เพิ่นนี่มันฮ้อนได้มุงสังกะสีฮ้อนที่แรกว่าสิใช้หญ้าฮ้อนถ้ามุงสังกะสีฮ้อน
แม่น
อ้ายว่าพอมุงนี่กลัวมันยังเย็น
ฟ้าเลย
บ่มงแหงฮ้อน เจ้าก็สร้างเบ้าอะดิ
เออแม่นบ่
มันใหม่แล้ว
ว้
เออ
ฮ้อนมันใหม่
าโท
เออไอ้รถโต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 
สายชิ่งแท้นี่ อ๋อโทสัตว์เขาหัวเพิ่นหาเป็นเป็นโทษอีกแล้วเนาะ
อ่าโต ญาติ รถก็ไม่ได้รถเฮารถหัวหน้าเฮาพูดว่า
ยกล้ออีกเนาะเนาะ
บึ้นไปเนาะ
ตู้เจ้าเจ้าลองเฮ็ดเด้อออกไปเด้อเจ้าลองเฮ็ดเด้อ
อะ
เจ้าลองเฮ็ดเด้อ
รถหากระซื้อตู้เอ้ยอ่าเรียบร้อยเนาะเฮาสิยืนล้มกันอยู่แดดนี่บ่
บ่แล้วข่อยเอิ้นอยู่นี่
แปลว่า
ไปนี่อยู่ห่มเป็นหยังห่มทางไหนห่มนะคุณบ่
ไปไปห้องบก บกบกพูก็ได้
ผมตัวนี้ก็
ห่มตัวนี้ก็ได้เนาะใกล้ๆนี่ไป
ใกล้
แม่ไปห้องพู
ไปกบก
เอาไปเอาไปไปใส่กับไปไป
ไปจะไป
แม่
อ่าไปไป
ไปใส่กับไปเถอะมันฮ้อนนี่
ไปไปไป
ว่ามันเบิดแล้ว
ไป
ไปยังไปยัง
อืมนี่บ่ไอ้ทุกคำ
อ่า
แม่น
จะเห็นแล้วบ่สีดินจังฮะ
นี่เนาะ
ที่ดีข่อยนี่
อันนี้ฮะบ่สีดินเจ้าอ๋
เออ
เออ อันตูบอันนี้เนี่ยแมันของของน้องตัวบี้บ่
อ
แม่ของตัวบี้นี่
อ่าที่เจ้าได้ตูบเด้ออันนี้ก็พอได้จ้ะนะเห็นบ่
เย้
อ่าเอากับพอพอน้องมีเพิ่นมาปลุกตูบให้ได้เนี่ย
เพิ่นปลุกตื่นมาพร้อมโอ้
เจ้าเอาซ้ำ
ดีแล้วเนาะ
แม่นตูบนี่ก็พอแล้วแต่ว่า
เออ สุดเจ้ายังบ่ได้มีตูบมีหยังซำได้ห่าอ่า
เออยังบ่ได้มีได้หันเออแมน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 เนาะ
แม่น
ตูบต่อไปแล้วชีดหัวให้พร้อมได้หาปลูกผักปลูกหยัง
โอ้ ดีแล้วสะเนาะ
แมน
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดต่อกันบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดที่อันเดียวเลยตอนนี้เนี่ย
อ
จังสิปืลูก
ม
อ่าอืมกันจะวนได้ครบมาครบแจ้งกันแล้วก็แซ่บแซ่บแล้วเนาะ
โอ้รถยังอันนี้
อยากอาบน้ำเด้ทุกคำมันยุ่มให้แน่
ฮะ
เออโยมไปเบิ่งดูน้ำนี่ใส่อยู่บ่ตุ
อยากอาบน้ำนี่ โอ้ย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 ไม่เกือบหักเบิ่งแน่ฮะไม่เกือบหัก
แม่
เบิ่งได้ไหมเลยเตียงเลยเนาะ
ฮอดบ่
เจ้าเจ้า
เออ
ใส่สูบเลยบ่ออกอยู่บ่โอ้สูบบาทเดียวก็ออกเลยเนาะ
อ่าน้ำใสดีอันนี้
จะสูบจะสูบเบิ่งดู ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว
อ่า
อ
เด้อืน้องเด้อน้องจะใส่เอ้ย
ม
โอ้คักเนาะ
โอ
โอ้้
ออกคือ
ยังยังยังเลย
ยังบ่พอ
ยังบ่พากันไปเข้าห้องแดด
ไปไปโอ้ใส่ข้าวดีเนาะ
อ่าโธ่
เบิ่งไปเบิ่งมากก็ออกคือน้ำนี่น้องกินนี่เนาะมาโถ่
โอ้รถยังอันนี้รถยังอันนี้เออรถยังอันนี้แห้งแค่อันนี้
บัตรบัตรของน้าตัวนี้ผัดยังขุ่นอยู่เนาะเห็นเราโยมเบิ่งเนาะ
ลดลดลดหุ่นเราอะ
บ้านบ้านนี้บัดแป๊บเดียวเนาะ
โอ้มื้อนี้น้องหมีบ่ได้ไปเวียกเนาะอ่าเพิ่นบ่หักเงินเดือนเนาะบ่ซะ
โดดแล้วมันผิด
เอ
เราเห็นรายวันเนาะมันอาทิตย์มือครับ
อ
มันเป็นวันหยุดเนาะ
อาจจะเฮ็ดเทอมก็บ่ได้เพราะวันอาทิตย์
บ่ได้
มีแต่ปันชุกนี่แหละบัญชีบันเทากับบุพายุเนาะ
เบิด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 
บ่มีใส่ให้บ่เที่ยง
ฮะ
ใส่ให้บ่เที่ยง
กล้องนี้ อ้าว
โอ้ได้ห่มเนาะนั่ง
เดี๋ยวนี้ครับ
พักเลยอยู่นี่
ปลา
นะ
คือห่มอะไรนี่เนาะปลาโต
เนาะ
เย็นเฮ้ยนี่
บ่คือเฮือนเลย
อ๋อมะม่วงบ่นั่นน่ะ
แม่นม่วง
โดย
แกงส้มเนาะ
สิมากินสุก
อืม
อืมน้ำลายแตกรถออกมาเลย
ลืมเอาโขกมา
เนาะ
มะม่วงหยังน่ะม่วงมะม่วง
เมืองไทย
อืมม่วงไข่
น้ำลายแตกเลยเปล่ามานี่
ปลาของกินกะ
ยัง
อันนี้ก็คือไข่เลยเว้ยเบิ่งไปเบิ่งมากะ
เอ้ายังนะดูยังนะ
อ่ะพี่น้องเลยเนาะครับฮอดผมเลยพากันนั่งอยู่เนาะเย็นเนาะ
แม่น
มาตุนั่งสาที่เจ้า นั่งบ่
อืม
นั่งลงลงลง
ไปหยิบป้าในกล้องไว้สิพ่อ
คม
เลย
นั่งลงนั่งลงดูโอ้
โอ้ยเช็ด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 
ไปปุ๊บไข่แตกก็ไม่ได้กินแน่เนาะ
อื ม
อ่าฮอดฮอดอะไรอันนี้เนาะ
แม่น
อ่ะเดี๋ยวเนาะขออนุญาตตั้งกล้องก่อนอ่า
อืมมันถือเพิ่นนั่งอยู่นะ
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
แมงไข่คือเรือคือขวในเป็นยัง
อยาก
หิวข้าวอะไรได้นี่
ยังไม่ได้กินข้าวได้นี่เนาะ
เดี๋ยวมันไม่จอง
ดังให้กินอยู่นี่ดังไฟอยู่นี่ได้บ่น่ะ
เออ เห็ดอันนั้นดีดมือตัวเองก็เจ็บเป็นเนาะเออรถมันว่ะ
นี่ได้มันจุไฟเห็นเลยเนาะเออครับเว้ย
เบิ่งได้จุอันนั้นมันลามไปอันไม้ป่ามันได้
ยามนี่ไฟแห้งได้ยามนี่
บ่ไหวเพิ่นจูด เพิ่นจูดก็ยังบ่ไหม้มันฝนตก
เออแม่นได้ผลทำเลยเนาะ
อืม
แม่นนะ
แม่นแม่น
เอาที่บอกเด้อบัดนี้
อ่า
ครบเบิดเลย
โดย
โดย
มีแต่ตู้เด่นเจะลืมไปเอามาให้เพิ่นเด้อ
เนาะ
ตาปูเจะป้าว่าอยู่รถข่อย
โดยโดย
อ่า ซื้อสังกะสีให้นะหกแผ่นแล้วก็ซื้ออ่าผากระเตะกะห้าแผ่นแล้วว่ะ
โดย
คือจิพอเนาะ
โดย
วันที่เช้านี่ก็เสามาเด้ออ่าจะเอาเสามาให้
โดย
ตื่นแล้วบ่จะตื่นบ่เนี่ย
ยังงงอยู่อ่ะ
คือมันยังเป็นชิงลิงชิงลิงแต่ว่าเมาแดดข้าวแดดเมาแดด
ยังบ่บ่
มันฮ้อนเนาะ
มันร้อนหลาย
มันฮ้อน
เออ
ร้อนเนาะ
อ่า
ฮ้อนหลาย
เออ
อากาศฮ้อน
มันคือเพิ่นนะ
แม่งจักจั่นก็ฮ้องเลยเฮ้ย
ฝนตกต้องมีฝนตกยังไง
ไปบ่ไปหาติดบ่สาปะ
อืมอยู่ในป่าฉัน
มีแผนที่เฮ็ดจังไดนี่อย่าถามใครจะเป็นคนเว้าน้องน้องมีบ่หรือพ่อหรือแม่
พอก็ได้
วางแผนคิดว่าสิวางแผนอะไรนี่บัดมาอยู่นี่ปลูกจูบแล้วนี่สิพากันวางแผนจังได
วางแผนยัง
ว่าวางแผนก็เฮ็ดเฮ็ดหัวแหล้ว
อ่าว่ารถ
เฮ็ดหัวก่อน
เจ้าเฮ็ดหัวจะว่าสิปลูกก็ยังไข่ก่อน
หัว
อืม
อืมคิดเลิศปลูกหยังก็ปลูกมีผักมีมีหญ้าตัวใดก็ปลูก
แม่น
ปลูกก็ยังไข่ก่อน
ดับแรก ได้ตูบและเชียดหัวเนาะ
เจ้า
โดย
เพราะว่าเรื่องเฮือน อันนั้นมอบเป็นหน้าที่ของคอย
เจ้า
โดย
ซึ่งเราบ่ต้องคิดหยังเดี๋ยวมีแผนจังใดแล้วค่อยสิมาบอก
โดย
แต่ว่าวางแผนนี่คือหัวหัวอะไรกับผูกหัวจิงไข่เนาะ
เฮ็ดฮวกเฮ็ดฮวกก่อนมาแล้วสิค่อยเฮ็ดหั้วนำแล้วสิปลูกหัวไชไค
โดย
อืม
หัวไชไคก็ได้ขายพอได้ขายอยู่
อืมส่งตลาดเนาะ
แม่นหัวไช
โดย
แต่
ไคก็มัดสองพัน
แต่ของชุนเจ้านะอ่า ของชุนเจ้านี่
อืม
เบิ่งก่อนเด้อ
เงียบ
บ่ปลูกก็ได้ ดินชุนเจ้านะปลูกไปปลูกดินที่ชุนเจ้าปลูกตูบพุทธ
โดย โดย
เพราะว่าดินชุนเจ้านี่เฉพาะเฮ็ดเฮือนนั่นก็เกือบเต็มแล้ว เพราะว่าเฮือนสิบห้าเสาพู
โดย
พอสิจงทั้งหลังนี่ตามผู้ใหญ่เพิ่นบอกในทั้งหลังนี่สองเมตร ทั้งข้างสองเมตร แต่ละข้าง
แม่
กับทั้งหลังนะ
โดย
ให้ห่างสำนั้นทั้งหน้าสิเหลือสำใดเฮากับบ่ฮู้
โดย
อ่าเฮ็ดสิบห้าเสาเฮ็ดสิบห้าต้นเด้เนาะก็สิใหญ่เติบ
โอ้ใหญ่เต็มแล้ว
สามห้องสี่ห้องเฮ็ดทรงโมเดิร์นแบบเพื่อนสบัวเลย
เลย
โดย
อ่า
งามในช่วงนั้นน่ะ
แม่น
แต่ว่าความยาวนี่สิยาวส่ำเกยทั้งนอกเฮือนสบัวเลยได้
ต่อต่อที่ครัวนะบ่
ต่อเฮือนน่ะแมน
อืมเพราะว่ามันสิบหาสาวคุณเนาะ
แมน
แมนแมนมันสิหลังไงกว่า
บ่แมนว่ากระเทิบ
แต่ว่าความยาว
กระเทิบกับเฮือนน่ะซ้ำแบบเฮือนสะบัวเลยแต่ว่าโตเฮือนน่ะสิซ้ำกระเทิบเลย
อื
ซ้ำมุงกระเทิบออกมาเลย
ม
อ่าประมาณ
เพิ่มอีกห้อง
ต่างหาก
อ่า
แมนโอ้ยมันอย่างเดเนาะจะเป็นน้ำมันหลายจะเป็นแบตหลายเนาะบ่ได้นอนได้มื้อนี้เนาะแบตหลายว่าซี่เด้อนี่อืม
ยังบ่ทันนอน
บ่ฮ้อนเนาะ
ม่วนเพิ่นแหละเนาะเออ
ม่วนแหละ
ไม่ใช่แด้น้องตัวบีตะกี้ก็ได้
ข่อยยังข่อยยังปะหามแล่นอยู่ตอนนั้น
น้องมีเด้คิดว่าวางแผนจังใด
เฮ็ดตู้เฮ็ดรั้วไว้ก่อน
คือกันหั่นแหละเนาะ
อืม
แม่น
กลางคืนมาเห็นได้กับกลางคืนมามืดเนาะ
แม่น
บ่มีไฟฟ้าเนาะไฟฟ้านี่เสาไฟยังบ่ถึงได้ดินเฮานี่
แม่น
เพิ่นยังสิเอามาอีกอยู่หรอวะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาอีกเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเดี๋ยวมื้อนี้แหละข้อยสิไปจ่ายเงินค่าดินเพิ่นแหละสิบอกให้เพิ่นเอาเสาไฟลงอีกแง่เสาหนึ่ง
อืม สิเอาไฟเข้า
สิเอาไฟลงดินเฮา
อืม
อืมประมาณนั้น สมมติเอาลงกะติดต่อไปใส่ตู้ของตู้ค้ำมาแล้วก่อน
อืม
แต่ว่าของน้องตัวบี้เนาะ
เออตูบตัวบี้
โดย
แต่ว่าคำว่าบัตรบัตรเฮือนของน้องมีแล้วเขาก็จังดึงมา
อืม
โดย
ดึงมาใส่เฮือนจุเจ้า อ่า ประมาณนั้นใครอยากทานหยังก็ถามเด้อฮ้อนแห้งเลยบ่ไหวแล้ว
อันนี้อันนี้อันเงียบๆนี่ได้
ยังอึ้งอยู่นี่ยัง
อื
แม่นเพิ่น
งงอยู่
เพิ่นแน่เบิ่งดินเบิ่งหยังอยู่นี่
อะไรฟังอยู่เนาะ
แม่น
ฮ้อน
ถามหยังก็ถามเด้อเด้อฮ้อนครับ
อันเรือนอันสิบห้าเสาน่ะเฮ็ดเฮ็ดเรือนใหญ่บ่หรือว่าอันทางอันทางทางเรือนครัวพร้อมหรือว่าแนวใด
ใหญ่แหละ ในความ
สิบห้าเสาน่ะ
รวมเบิดบ่นะตู้ความหมาย
รวมเบิดในหันแหล้ว
รวมเบิด
แล้วฮะ
ทั้งเรือนครัวบ่
เฮ็ดโตเฮือน
เฮ็ดแต่ตัวเรือน
เพื่อน
เฮ็ดแต่โตเฮือน อืมเพื่อนครัวนั่น
ต่างหาก
แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสิว่าต่อไปอีก
อ่า
เฮ็ดเรือนแล้วซะก่อน
แต่ว่า
อยากฮู้ชื่อเนาะถามเบิ่งเนาะ
โดย
เออ
ซื้อ
บ่ผิด
เพราะว่าเพิ่นอัน
แมน มีหยังอยากถามก็ถามได้เนาะ
อย่าจะเฮ็ดกล้องข่อยสิตกกล้องข่อยสิตก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด เพิ่นว่าอัน อยากให้เฮ็ดสามห้องเพิ่นว่าสี่ห้องน่ะเพิ่นเพิ่นว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่า
สามห้องครับกับหาห้อง
ไผไผว่าเฮ็ดบ่ได้
จังว่าแหละ
อืม แต่ว่าห้าห้องนะมันสิบ่ได้แหล้วสิบห้าเสาแต่ว่าเฮ็ดสาม
เออสามห้องเอา เฮ็ดห้องกว้างๆ
อืมตาม
ห้องเอาว่าซั่น
เจ้า
ห้องเอา
เพราะว่าเฮือนสิบห้าเสามันเฮ็ดบ่ได้สามห้องนะมันสิบ่มีห้องรับแขกเลย
โอ้นอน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 ไม่มีนอนนะโอ
และเฮ็ดอันเฮ็ดสามห้องแหน่เพิ่นว่าให้คั่นให้คั่นห้องนั่นสองห้อง
้ อืม
หึ
เพิ่นว่าให้คั่นห้องนั่นเฮ็ดคั่นเอาสองห้องเพิ่นว่าแบบเห็นเฮ็ด มันจั่งกว้างแหน่เพิ่นว่าแขกคนมามันจั่งมีบ่อนนั่งเพิ่นว่า
เฮ็ดห้องโถง
เอาข่อยสิเฮ็
เฮ็ดห้อง
ห้องโถง
ดแบบ
โถง
กว้าง
อ่า ตามผู้ใหญ่เพิ่นว่านะเฮ็ดแบบทรงโมเดิร์นแบบเฮือนสะบัวนะ
อืม
อ่า
เลยกั้นห้องคืออ่าแม่น
แม่น ห้องเบื้องหนึ่งน่ะเป็นห้องโถงห้องรับแขก
อ่า
โดย
แต่แถวหนึ่งน่ะเป็นห้องนอนเบิดเฮ็ดแบบนั้น
โดยโดย แบบนั้นแหละ
อืม
อ่า
สามห้องเนาะ
แบบนั้น
เจ้า
อืม
อ่า
แม่น
แม่น
เบื้องหนึ่งน่ะเป็นเบื้องห้องโถงเลย
โดยโดย
บ่อนกินข้าวกินน้ำได้โล่ง
โล่งเลย
แม่น
เลยไขประตูผ้าม่านนั่นยาวไปจนชุด
อ่า อืมโล่ง
ยาวเลย
จนต่อออกใส่เฮือนครัวนะมันเป็นห้องแถว
แม่น
ห้องทุก
แถวเบื้องนี่เอ่อห้องแถวอีกภาคหนึ่งน่ะเป็นห้องนอนเบิด
เจ้า
ห้องไผห้องมันเนาะ
อ่าแม่นชาบัวเพิ่นคืออัน FC เบิ่งคือเข้าใจแบบเพื่อนชาบัว
แม่นแม่น FC ฮู้อยู่
โดย
เอามาเจ้าที่ตามช่องข่อยก็ไปเบิ่งเฮือนชาบัว ตอนนี้เฮ็ดแล้วเลย
เด้น้องมีเนี่ยติดตามอยู่
เนาะ
เห็นอยู่บ่เนาะ
หรือว่าจังใดกะ แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นว่ามาเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น
โดย
โดยโดยโดย
อืมเดี๋ยวข่อยสิถามเพิ่นเบิ่งอีกเทื่อนึง
เฮาก็บ่ได้คีนดอกหากถามเบิ่งซื่อ
โดยโดยโดย
อืม
ๆ เฮาก็ได้
ทำ
ไปคะแนนว่าคะแนนว่าเลือกได้นี่อยากได้หลังใหญ่ๆเพิ่นแล้วข่อยกันเนาะ
อย่าออกมาอย่า
อยากได้ทางใหญ่เนาะ
อ่า
หากแล้วแต่เพิ่น
แต่ว่าแต่ว่าให้หลีกที่ห้องเนาะมันบ่ดีว่าซะเออเอาได้ได้
โอ้
คลำเนาะ
กะลำกะ
ลำ
โดย
เพราะว่าเฮือนเนาะ15เสาหนึงเขาเอาเฮ็ดห้าห้องนี่แม่นเฮาบ่มีบ่อนย่างเลย
แมนแมน
แม่น
มีแต่ห้องนอนเลย
สาม สามห้องเนาะพอดี
มีแต่
สามห้องพอดี
อ่าสามห้องพอดี
อ่า
คันเฮ็ดห้าห้องมันเป็นแบบห้องแถว มีแต่ทางกลางย่างทางกลางย่างช่องภาคนี่เป็นห้องนอนบาดนี่
สามสามห้อง
แขกคนมากก็เข้าไปอยู่ห้องเลย
แม่น
ห้องไฟห้องมัน
สามห้องก็ได้บ่เป็นหยังดอก
แขกน้องมีมากเขาห้องน้องมี
เออ
สามห้องเขามี
แขกพ่อมากเขาห้องพ่อ
เขามีเงินมีคำอนาคตนั่นก็จังต่อออก
แมน
โดย
แมน
อ่าสามห้องคือว่านอนได้เรือแหละขนาดว่าเขานอนอยู่ใน
เจ้า
บ่
ปัจจุบันคือเขานอนอยู่ป่านี่เขาก็ยัง
บ่มีห้องก็ยังนอนได้เนาะ
ยังนอนได้เนาะ
เจ้า นี่
ก็เชื่อว่าเขาก็นอนได้
นี่นี่กันนี่ก็ยังปูสาดนอน
อ่าได้ได้บ่
แม่น
แมน
เป็นหยังดอก
อืมอืม
อ่า ปานใดเด้สิใหญ่นี่เด้เนาะอ่าใหญ่จากความก็นี่ก็สิสบายอยู่ดอกของห้ามโรงเรียน
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ยังบ่ทันเข้าโรงเรียนปีหน้าเข้าโรงเรียน
ปีหน้าก็เอาเข้าแล้วปีสิมานี่
อีกสามปีคนดีจักความ
นุ่มก็ยังกินอยู่บ่นี่
กิน
กิน
เออ
แต่ว่ามันยังในปากนะสามนะ
หมอเห็นแต่ขวดเปล่าเนาะ
นี่แหละเหตุใส่แว่นมือเดียวไอ้บ่เห็นนอดหุ่งโอ้ยได้เด้เฮ็ดบ่เห็นหุ่งบ่หรือว่าตั้งเฮ็ดเบ้าเฮ็ดหยัง
บ่ ยันว่าคาบอมชื่อนะ
หรือว่าบ่มีคำถามเลยถามไปฉันบ่
ปกติเห็นอมมันสิมีจะให้กินดูดแต่น้ำอ่า บางคนบ่ซึบ่บ่
อืม
แม่นแหละ
อ่าเนาะ
โดย
เออให้ดูดแต่น้ำก็มีได้ตู่
และมื้อนี้บ่นี่สิเฮ็ดนี่สิตอกนี่
แม่น
ตอนนั้นบ่ายสองบ่ายสามหมดแหละ
ตอนแรกนี่แหละแดดอ่อนนี่
อ่าให้
เออแดด
แดดอ่อน
แดดเบิดก่อนเด้
อ่อนก่อนอืมแดดเบิด
โดย
อสิเฮ็ดสามคนนี่บ่
ก่อน
จังว่าแล้วมึงจังว่า
สามคนนี่แหละ
บัตรพูนมาซอยบ้านนี่ได้สะ
ถามคน บ่สบายเจ็บอะไรนะ
บ่ได้มาเพิ่นบ่สำบาย
โอ
ปวดคอแล้ววะ
้
เจ็บหลังเจ็บแอวเลยเนาะ
อืม
ปวดคอแล้ววะคันคอเมื่อยแห้งวะ
อื
อืม
เออเฮาคอยเฮ็ดไป
ม
ขึ้นมาซอยสองมื้อแล้ว
เห็นแล้วเฮ้ย แดดมันร้อนเนาะ
แม่นอิหยัง
คุบคุบน้ำ
อืม
ถูกถามลองเบิ่งบ่
เจ้านี่ไม่อยาก
คนออกช้าเว้นนะตัวเอ้ย
เริ่มใส่แว่นเริ่มเห็นแล้ว
ใส่แว่นมือเดียวก็คือ
เต้เขาต่อเห็นบ่
กระบุบกระบับเตะต่อเกือบล่มกระเทือนึง
เต้ต่อเต้ต่อไป ใส่แว่นน่ะ
มันก็เท่อยู่เรื่องเท่นะตัวเอ้ย
บ่
อ่า
แดดมันแห้งแดดมันแห้ง
เออผู้น้องเพิ่นก็หัวคักแอ๊กๆเขา
ช่วยหน่อยขึ้นรถนี่สิบ่ได้เฮ็ดแว่นแตกบ่
เออ อ่า
โอ้ยมันฮอดเฮ้ย
ว่าได้เป็นว่าแบกกระปุ้นแล้วเตะถูกกระปุ้นล้มบ่ได้แล้วตัวนั้นไหน
อ่า มือมือมือนี่บ่ได้ไปเวียกแบกข้าวแบกหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
อากาศร้อนเนาะ บ่สิม้อยมัน
เออเพิ่น
ก็
คันเพิ่นมีงานแล้วเพิ่นสิโทรใส่แต่กลางคืนบ่
โดย นี่โทรบอกก่อนนัดก่อน
ดีใจอยู่บ่ทางกลางขึ้นบ่ฮู้ปาก
โดย
ดีใจ ดีใจแฮงยิ้ม
ดีใจ
ยิ้มแล้วผู้เฮ็ดตลกก็ให้เฮ็ดอยู่เฮ้ยเนาะผู้เฮ็ดให้ยิ้มก็ได้
อ่า
อืม
อ่า
สุกเนาะดีแล้วโอ้ทางนั้นไปดังไฟแล้วบ่
คือเรื่องเฮือนนี่ครับ
นี่แหละเพิ่นไปดังรถ
บ่ฮู้ว่าสิเพิ่นบอกแบบมาแล้ว
อืม
เฮือนน่ะทรงโมเดิร์นแต่ว่า แต่ว่าเอาทั้งข้างมาเป็นทั้งหน้าเคยเห็นบ่ทรงโมเดิร์นเอาทั้งข้างมาเป็นทั้งหน้า
ยังยังบ่ทันเฮ็ด
มันบ่แม่นว่าทรงโมเดิร์นแบบแหลมเลยได้
งามเนาะให้แบบระบบใหม่
มันเป็นทรงฝรั่งทรงต่างประเทศ
เจ้า
โอ้ต้องรูด้วยนะมาแล้วกะ
อ่า
เจ้า
แต่ว่าเอาข้างมาเป็นทั้งหน้า
เจ้า
เอาข้างเฮือนน่ะ มาเป็นหน้าบ้านมันสิมีทรงมีโหมดมันดอก
เจ้า
อ่า เพิ่นว่ามาแนวนั้น
ยังบ่เคยเห็น
เจ้า
อ่า
อย่าว่า
เพิ่นเบิ่งจาก
เพิ่นเฮ็ดให้ได้ก็เอาแล้ว
แต่สุเจ้าข้อยก็ยังบ่เคยเห็น
พลังเด้
อ่า เดี๋ยวก็สิเคยเห็น
ให้ยังได้
งาม
เนาะ งามแน่นอน
เจ้า
ไอ้ตุกคำเคยเห็นแล้วบ่
อ่า
มื้อนี้แหละบัดนี้แหละที่เคยเห็น
อ๋อ
อ่า เนาะอันนี้แหละเนาะอืม
เรือน้องมีแล้วนี่ เราก็จะเอาชงน้องมีเลยบ่เนาะ
อ่าค่อยห้องหนึ่งเด้อให้ค่อยห้องหนึ่งนะ
โดย
ของนั่งเล่นบ่
เออให้ค่อยห้องหนึ่งเพราะว่าอันอ่าอยู่ใกล้กันเด้ เนาะ
อืม
เจ้า
เพราะว่าถึกเมียให้กับพบมา
เมียบ่ให้นอนนำบ่
เล่นมานอนเฮือนตุคำ
ห้องห้องรับแขกแล้วมันจะกว้าง
เออ ไปถ่ายคลิปมาดึกกับตุคำโดดถือให้ไม่ได้เข้าเฮือนโดดพอได้เล่นมานอน
มาลี่บ่
มาลี่เด้มาลี่มาลี่
ก็สั่นก็หน้าบ้านก็ได้ให้เบิดเลยหน้าบ้านเนาะ
อ่า หยอกหยอกเนาะพี่น้องเนาะ
หยอกหยอกหยอกพี่น้องเลย
นั่นนั่นนั่นเอาหน่อยมาเลย
อ่า พักนี่
อ่ะ
พักนี่คิดว่าสิปลูกสิพากันปลูกแบบใด
เฮ็ดนานนะ
อันนี้
พักอีกอย่างแน่คือว่าปลูก มันสิได้เขาสิได้ขายไว้แน่นี่
ผักอีตูกับผักบัวละพาและปลูกไว้อันขายไว้
มีความคิดแต่พักอีตูบรพา
อืม
เพราะว่ามันแตก
พักนางตู้เนาะ
แม่
พักบุรพา
ผักอีตูกับ
ต้องเว้าให้สุภาพเลยเนาะคันอีตู้มันบ่สุภาพ
พักบ้งพักหยังนี่ได้ขายดีอยู่บ่
ขายดีผักบงก็ขายดีอยู่
พักบ้งนี่ก็
ก็ได้ขายอยู่แต่มัน
ปลูกง่ายขายดีอยู่ได้ขอยว่าพักบ้งนี่เขา
โดย
เคย เคยขายง่ายเพื่อยังไข่กับอันผักอีตู
ผักนางตูเพิ่นนั่น
อืม
อืม
แหละ
เพราะว่าพักบ้งนี่ตามห้านอาหารนี่สิขายดีเด้อ
โดย
ห้านอาหารเพราะว่าเขากินโดย
เขา
เมนู
เขาเปียกเพอนำ
ผักบุ้ง กระเปียกผักบุ้งไผ่แดงด้วยกระเปียกเพอมันยังนี่ผักบุ้งเอาโลดนี่เบิดดินสองตอนสามตอน
แม่น สองสามตอนนี่เนาะ ปลูกก็โอ้ยซ้ำสิปลูกแหละ
เพราะว่า ขายน้ำกับบ่ทันก็ยัน
แม่น
อ่า
วัดต้นหนึ่งน่ะสิปลูกสิไข่สองต้นน่ะสิปลูกผัก
อืม วางแผนเรียบร้อย
แม่
อืม ดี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 เนาะเห็ดรถเห็ดรถ
ฝนตกเดือนหกเดือนเจ็ดนี่ก็เอามาเอามาลงแล้วแหละว่าจังไข่ก็
ชมเชย เฮาบ่มีหน้าเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไปซี่แหละปลูกเบิดปีอยู่หั่นแหละเฮาก็หมู่ขายข้าวเฮาขายผักเคยสิชนหยัง
แม่น อืม
โดย
ว่าจังไข่ก็ไปส่งเขาเจ้าเด้อเด้บ่ได้ยาก
อ่า
ก็ยังไข่นี่บ่ยากซ้ำผ่านมาก็ขายได้อยู่
หัวจิงไข่นี่มีคนหับเลย
โดย
แม่น
เอ
เขาสามมัดห้า
ขายได้อยู่
อ
พัน
ถ้าหาหกสิบพัน
คือ
อืมขอแต่
แต่ว่าขาย
แต่กี้อั่นเขามาซื้ออยู่ใน
ขอแต่มีเนาะ
โดย
เรือน
อืม
อยู่พุ่นก็เขาเจ้าเมื่อเอาอยู่เฮือนเด้เขาเจ้าไปหับเอาอยู่เฮือน
รถ พอได้ซื้อข้าวกินก็ขายได้เป็นแสนเนี่ย
มัดสามพันบางเทื่อก็บางเทื่อก็มัดสองพันก็มันหลายเฮาก็ลดมัดสอง
อื
เพราะว่า
พันมันหลาย
เพราะว่าปลาเผา
ม
มันบ่หลายเฮาก็ขายมัดสามพัน
นี่ต้องใส่หัวจังไข่หลายเด้
แม่นแม่นเนาะ
สองมัดห้าพัน
เลยเลยเลย
อ๋อ
พอได้ขายเพิ่นไปเอาอยู่เฮือนบ่ซิงไข่ก็มัดบ่ได้ใหญ่
อ่ะ ดีเนาะเราก็เป็นกำลังใจให้สิอยู่เคียงข้างสีซอย เท่าที่สีซอยได้ ตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายแหละมาให้เฮาแล้วก็ถ้าอ่ามีปัญหามาหยังบ่เข้าใจมาหยังได้โทรหาเด้อ
แม่น
โดย
โทรถามเดี๋ยวสิไปเวียกต่ออีกก่อน
โดย
แล้วก็ซื้อมาอันนี้นะเบิดเกือบล้านเนาะเพราะว่าจ้าง จ้างเพิ่นเอามาให้เพอคันเพิ่นสิมาส่งในลากกับบ่มานี่มันน้อย
แม่นแหละ
แม่นกับอีกอย่างก็ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นนำเนาะ
อ่า ที่ใช้รถข่อยก็มันบ่พอมันสั่นโพด
ใส่บ่ได้
แม่นแหละ
มันใส่บ่ได้
อ่ามันสั่นโพด
เพราะเรื่องความปลอดภัยอีกเนาะ
แม่นแต่มันความปลอดภัยคือจะว่ามันเกะกะหนทางเพิ่นเลยได้จ้างเพิ่นแสนห้าแล้วก็ค่าอันนั้นก็ร่วมกันนะแปดแสนปลายเก้าแสนนะแปด
ไปเก้าแสนเลย
แปดแสนแปดสิบเก้าพันไล่ว่าเก้าแสนอันนี้
เจ้า
อ่า
พูดแล้ว
มาเงินบาทนี่ ไอ้น้องมีบ่จะเอาให้อ้ายมาหยอกเนาะ
โดย
อ้ายเพิ่นเด้ออ้ายอ้ายเฮาอยู่ต่างประเทศผู้แหละ ผู้เพิ่นซื้อดินผู้เพิ่นซื้อ
โดย
อ่าเพิ่นมีบุญคุณต่อเฮาหลายเนาะ
โดย
โดย
อ่า แต่ว่าเพิ่นก็ฝากมาบอกว่า ให้เป็นคนดีนั่นแหละ
โดย
อืม
อ่า เนาะเฮาอยู่อยู่แบบเฮาเฮาบ่มีกะแบบนั้นน่ะสิดีขึ้นเอง
โดย
สิ่งดีๆก็สิตามมา
โดย
อ่า
ก็เฮ็ดดีทำตีดีไปตลอดเนาะ
อ่ะ อันนี้ของฝากอ่ะ
อะยังอะนะยาบ่
กินบ่ได้เด้อบ่ได้
เออก็เรียกว่ายา
เอาได้ฝากน้องมีกับแม่กับพ่อเนาะมีอย่างสิเว้าก็เว้ารถเว้า
แหน่วันฟอนให้เพิ่นได้ไหม
ฝากบอก
อวยพรให้เพิ่น
อ่าเว้ารถเนาะแนมเบิ่งกล้องเด้อเว้าอืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ขออัน อันนี้แหละขออวยพรให้เพิ่นนี่แหละให้เพิ่นหังเพิ่นมีเพิ่นเฮาบ่มีแนวตอบบุญแทนคุณเพิ่นแหละเฮาก็เพิ่นซอยผู้ค้าก็ให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยกว่าขึ้นไปเมื่อหน้าพู้นแหละให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงที่ว่าคนอันที่ดีไปนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดเฮาก็บ่มีเฮาก็เพิ่นก็ซอยเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาเนาะ
โดย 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 โดย
โดย
เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดได้ใดหาเช้ากินค่ำเฮาเลือกบ่ได้
เลือกว่าได้เนาะ อ่ามีเพิ่นมาช่วยถือว่าดีที่สุดแล้วในชีวิตนี่
แหละ แม่น
แม่น
โดย โดย
เพิ่นมาซอยก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงหั้นแหละสุขภาพเข้มแข็งเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
อ่า ให้ลูกให้หลานต่อไปเนาะ
ต่อไป
ต่อไป
เลย
อืมให้เพิ่นฮั่งเพิ่นมีไปเมื่อหน้าแหล้ว
เลย
สาธุ
สาธุเนาะ
สา
อ่า สาธุ สาธุเนาะ
โดย
อ่ามันใส่น้ำมันรถบ่มีแล้วว่าเฮ็ดได้ก็ใส่ได้ขี้ดื้อนะไปแล้วพุ่นเนาะไปอยู่กับตุกคำแล้วพุ่นไปลิ้นรถได้พี่น้องเลยพุ่น
เอาก็สิประมาณนี้เลยซะเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้อันนี้เฮานั่งสัมภาษณ์กันแบบนี้เลยบ่
อืม แม่นแล้วจ้ะ
เออแต่ว่าห่มมันนี่เย็นน่ะลีเนาะ
โฮมต้นหยังอันนี้เพิ่นเอิ้นอันนี้ โอ้ก็เรา
ห่มต้นอย่างว่าจะถามต้นไม้
เขาก็ได้ว่ากบของยม แต่บ่เห็นหมากมันได้ซื้อ
เออ เอาประมาณนี้เนาะอยู่กินข้าวก่อนเป็นหยังจะเฮาบ่
เดี๋ยว เรียกไข่ก็มีเลย
ไข่ก็ยังอยู่หั่นน่ะเนาะ
อะไรข้าวก็ติบบักใหญ่หนึ่งมามามาสมาจาก
อย่าเนาะน้องมีหน้าบูดนะบ่กินเนาะ
จาก เอาสบายดีเด้อเนาะ
เอาประมาณนี้สบายดีเด้อทุกคนเด้อ
โอ้ยสบายดี
ขอบใจ
ขอบใจหลาย
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
คิดก็ให้ร่ำให้รวย
ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะ
โดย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 ขอบใจหลายๆ
อ่ากระฝากขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เอ่อกดติดตามพี่น้องตู้ไซแล้วก็ทีมงานปันสุขเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเป็นทีมงานน้อยๆแต่ก็
เออเอามาสั่งตักกันนี่เลย
ไปแบ่งปันความสุขให้ทุกคนที่เพิ่นขาดความอบอุ่น ขาดความอ่านะพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามากันไปพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากช่วยเหลือทางครอบครัวเอื้อยมีเพิ่นเนาะอ่าว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของก็ติดต่อมาหาน้องตุไซได้ก็ทีมงานได้นะเพิ่นเนาะ
ที่ว่า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี
คือยัง
เครียด